จบลงไปแล้วกับ wistoria Wand and Sword เอ่อหรือตำนานคทา ตำนานดาบและคทา เออเป็นคทาก่อนนะละจบไปด้วยดีกับเรื่องนี้และเห็นเหมือนว่าน่าจะมีประกาศซีซั่นสองด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ เราจะได้เห็นอะไรหลายฉากที่เราอยากดูในอนิเมะ เยี่ยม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 จริงๆอ่ะผมผมคิดว่าจะจบแบบยังไงเพราะว่าเนื้อหานี้มีการ spoil มังงะ สามารถข้ามได้เพราะว่าเออมันต้องจบช่วงสอบพอจบสอบปุ๊บวิวก็สอบไม่ผ่านก็ด้วยเรื่องของนั่นแหละอย่างที่ทราบข้อสอบเป็นเกี่ยวกับเวทมนต์อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวสอบไม่ผ่านแล้วก็จะเป็นต่อจากที่วิวกำลังสิ้นหวังกับที่สอบไม่ผ่านไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเอ่อไปบนหอคอยแล้วอ่ะ โอเคไอ้วันนั้นก็บุกกันมาพอดีผมก็เลยคิดอยู่ว่าจะจบแบบไหนจะทิ้งแบบให้แบบวิวแม่งนั่งหมองเหวอแบบเหวอกับที่สอบไม่ผ่านแล้วก็ปล่อยจบไปเลยไหม <laughs> หรือยังไงก็เลยอ๋อโอเคเหมือนมีการ ถ้าผมอ่านไม่จำไม่ผิดอะนะ อันนี้น่าจะเป็นการเสริมในบางส่วนอย่างส่วนของชีออนที่มาแบบมาสู้กับผมซะอะไรอย่างนี้ เออหมายถึงส่วนตรงเมื่อกี้เออมาสู้ผมซะหรือว่าส่วนที่แบบนอนนานๆกันแปลกๆอ่ะผมจำนี่ผิดแต่ผมไม่ผมว่าผมก็ไม่ได้อ่านข้ามจำจำไม่ผิดคิดว่าไม่น่ามีส่วนเนี้ยน่าจะเป็นฟิลเลอร์จบแบบช่วงแบบอันนี้ให้แบบว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซีซั่นต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันสอบนะอะไรอย่างงี้เออผมก็โอเคถือว่าจบจบได้แบบลงตัวดีมีการเสริมมาให้มันจบแบบพอดีลงตัวเป๊ะอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดี ในเรื่อง wistoria Wand and Sword เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อวิวพ่อหนุ่มน้อยที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่มีเป้าหมายที่จะขึ้นไปบนหอคอยเพื่อไปหาเพื่อนสมัยเด็กเรียกว่าคนรักอ่ะเออคนที่วิวชอบอ่ะคือมาเกียเวนเดเอลฟี่อยู่บนหอคอยทางเดียวที่จะไปเจอเธอได้ก็คือต้องต้องทำคะแนนให้ดีเพื่อไต่ขึ้นไปบนหอคอยให้ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกกับการที่ ใช้เวทมนต์ไม่ได้แต่ยังดิ้นทุรังอยู่ในโรงเรียนเวทมนต์ ก็ปกติอ่ะเออแนวเนี้ยปกติเลยแนวเนี้ยก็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 เรารู้กันละเออก็แนวเนี้ยแนวประมาณเนี้ย <laughs> แต่ก็เออก็สนุกแหละสนุกดีงานภาพวอลซ่าอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้แบบว่าดีเวอร์นะ แต่ถ้าแบบนับแค่เรื่องฉากแอคชั่นกันอย่างเดียวแหละฉากต่อสู้อย่างเดียวแม่ง top ได้เลยแม่งดีมากสนุกมาก มีแบบให้ feel ในตอนแรกให้ feel เหมือนแบบได้ดูดามาจิตอนที่แบบเออเบลซัดกับมิโนทอร์สุดที่รักอย่างเงี้ย ในแบบ fight แรกที่เจอกับมิโนทอร์สนุกมากให้ feel นั้นเลยตอนดูตอนแรกก็เลยแบบว่าโอ้ประทับใจภาพเสียงเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดแบบสุดยอดมากกับในตอนแรกที่ทำออกมา ซึ่งนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่แบบว่าอนิเมะทำออกมามันควรจะเป็นอย่างนั้นเออการทำอนิเมะออกมามันควรจะเป็นแบบนั้น มันก็เลยว่าได้ใจคนดูได้ใจคนดูอย่างผมไป เป็นพวกบ้าฉากต่อสู้อยู่แล้ว แต่ไม่ไม่ไม่เคยไปงองแงแบบอุ้ยย้อนหนาไว้นั่นนี่นี่นี่ย้อนอยู่นั่นแหละได้ <laughs> เห็นแล้วมันขี้หมันไส้ไป โทษโทษนอกเรื่องเป็นคนดูง่ายไงในเรื่องสำหรับผมแบบบางทีบางทีผมก็ชอบชอบแบบว่าบังโกเซด็อกเงี้ยแบบแม่งสุดยอดอะคือเรื่องนี้คือแบบสุดยอดที่แบบว่าแบบหักเหลี่ยมเฉือนคมวัดความฉลาดกัน ซึ่งแบบ คนที่สุดยอดนี่คืออาจารย์ผู้แต่งบังโกเซด็อกอันนั้นแหละยกตัวอย่างยกตัวอย่างประมาณแบบบังโกเซด็อกหรือแบบอยากดูสู้แบบสนุกเฉยๆอ่ะผมก็ดู Demon Slayer อย่างเงี้ยภาพดีเพลงเพราะอะไรงี้ก็แล้วแต่อารมณ์ในช่วงนั้นซึ่งสำหรับผมเอ่อ Wistoria Wand and Sword ในซีซั่นนี้ถือว่าตอบโจทย์บางทีผมก็อยากดูอะไรที่แบบว่าไม่ได้ต้องการในเรื่องอะไรเยอะผมแค่อยากดูแบบเออต่อสู้กันสนุกสนานอะไรอย่างงี้ก็พอแล้วก็เลยแบบว่าค่อนข้างสนุกดีชอบโดยรวมในเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าเออตั้งเป้ามุ่งเป้าไปเพื่อที่จะขึ้นไปบนหอคอยให้ได้อะไรอย่างนี้รวมๆก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากถ้าพูดถึงแค่ในเรื่องกับเรื่องนี้มองภาพรวมมาถือว่าสนุกเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบว่า ต้องการเนื้อเรื่องที่แบบเออเยอะแยะหรือมองเป้าหมายของตัวละครนี้จริงๆก็คือถ้าให้พูดหยาบๆเพื่อ เออ เอาแบบหยาบๆแบบตรงๆเลยผมก็ไม่ชอบนะต้องพูดอะไรงั้นนะคือก็แค่นั้นอะคือถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบคุณยังไม่พอใจเพราะว่าต่อให้ภาพมันดีแต่ในเรื่องมันไม่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ถ้าเกิดแบบไม่ได้คิดมากกับเนื้อเรื่องแล้วมันก็ไม่ได้แย่ด้วยนะเออในเรื่องก็ไม่ได้แย่อะไรอีกขนาดนั้นถือว่าแนะนำครับดูได้เลยสำหรับเรื่องนี้ ภาพเพลงเสียงแอนิเมชันถือว่าเป็นหนึ่งในค่ายที่ ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรเท่าไหร่ แต่งานออกมาดีมากเป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันมากสักเท่าไหร่ในตอนแรกก่อนเริ่มซีซั่นนี้มาผมคิดแล้วนะว่าเต็งหนึ่งหรืออะไรพวกนั้นอ่ะแม่งก็คงแบบโอชิโนโกะแบบที่ผมรอหรืออ่าโคนาเรียอะไรแบบนี้ผมคิดอย่างนั้นแล้วว่าเปิดซีซั่นมาแม่งเอาละตัวท็อปของซีซั่นนี้แม่งต้องไปสองเรื่องนี้แน่ๆ พอได้ดูจริงๆปุ๊บโอ้โห ไม่ใช่โอชิโนะไม่ดีไม่ใช่ว่าเอ่อโคนาเรียไม่ดีนะชอบผมชอบเหมือนกันผมก็ตามดูทุกอาทิตย์แหละผมชอบเหมือนกันแต่แค่พอได้แบบเห็นเรื่องอื่นด้วยคือเฮ้ย มาเกฮิโรอีนเอ่อจิกิฮาเร็ม wistoria wand and sword หรืออีกหลายๆเรื่องที่ผมไม่ได้พูดถึงซึ่งแบบสุดยอดซีซั่นนี้อนิเมะที่ดีเยอะมากแบบว่าสุดยอดถือว่าเป็นกำไรคนดูและมีอีกหลายเรื่องแหละแต่ว่าไม่ได้พูดถึง อ่า รุ่นพี่รุ่นพี่คนนี้ ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยอันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ยังยังยังไม่จบเดี๋ยวจบมาเลยเดี๋ยวมาทำให้ฟังโทชิมินก็จบแล้วแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเนี่ยนอกเรื่องอีกแล้วว่าอ่านั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับไม่ได้เอ่อมีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่กับเรื่องนี้ นะเอาเป็นว่าเราคอยซีซั่นสองแล้วก็ประกาศไปแล้วก็รอคอย ใครที่ หาเอ่ออนิเมะแนวแอคชั่นเวทมนต์แฟนตาซีแนะนำ แนะนำเลย กับเรื่องนี้ แนะนำไปละเดี๋ยวไปถ่ายเท่านี้ก่อน <laughs> เจอกันครับ